ไข่ต้มนะคะ เหมือนหนังเกาหลีเพื่อนๆที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ นี่ นะคะ นี่ เหมือนที่เราดูซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วแกะง่ายมาก This is me Surasawadee นะคะ วันนี้จะทำสลัดไข่ต้มเป็นเมนูง่ายๆได้สุขภาพเช่นเคยนะคะ
วัตถุดิบวันนี้ก็จะมีไข่ต้มสุกแล้วนะคะ มะเขือเทศ แตงกวา ชุดผักรวมนะคะ ทั้งหมดเราได้มาจากเซเว่นนะคะ เครื่องปรุง จะมีเกลือ พริกไทย น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกก็ใช้ไว้สำหรับทอดผักชุดนี้เซตนี้นะคะ ส่วนเซตพวกนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นสลัดไข่ต้มนะคะ ทานมื้อเช้าก็ได้จะทานมื้อเย็นก็ได้ หรือทุกมื้อที่เพื่อนๆต้องการเลย
ขอเพิ่มวัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือเราเพิ่มเข้าไปนะเพื่อสุขภาพนะคะ ผักนี้นะคะจะนำไปทอดนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกเกลือแล้วก็พริกไทยเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปทำยำสลัดไข่ต้มต่อได้เลยค่ะ ก็จะได้ไข่ต้มประมาณนี้นะคะ
เริ่มหั่นผักทั้งหมดเลยค่ะ
หั่นผักเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แตงกวานี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะเพื่อนๆ สรรพคุณเขาเยอะนะคะ อย่างเช่น ช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ ทำให้ร่างกายสดชื่น มีสารต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเอาไปคั้นน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีฤทธิ์อ่อนๆช่วยในการระบาย หั่นเป็นแว่นๆบางๆ แล้วก็ไปมาร์กหน้าช่วยลดการอักเสบสมานแผลสมานผิว เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างมะเขือเทศเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้สรรพคุณอยู่แล้วนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณความงาม ในมะเขือเทศก็จะมีสารไลโคปีนสูงมากนะคะเพื่อนๆ สารไลโคปีนก็คือช่วยป้องกันมะเร็งนะคะ ก็จะพบมากในพวกผักผลไม้ที่มีสีส้มสีแดง ถ้าอย่างที่เราทานบ่อยๆ สีส้มสีแดงมีอะไรบ้าง แครอทหรือแตงโม อย่างมะเขือเทศเนี่ย บางคนก็จะฝานบางๆ นำไปพอกหน้าช่วยลดการอักเสบของผิว ช่วยรักษาสิว ถ้าไปคั้นสดฝานเป็นสมูทตี้เนี่ย ก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณแน่ๆอยู่แล้วล่ะ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบของสิวก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าจะให้ได้สารไลโคปีนสูงเนี่ย ทำให้สุกนะคะ จะได้สารไลโคปีนสูงมากกว่าเราทานสด แต่ทานสดก็ได้คุณประโยชน์เหมือนกัน พืชผักสมุนไพร กระเทียม ต้นหอม ผักชี หอมแดงนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ คุณประโยชน์เขาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆ หอมกระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันหวัด ขับลม หัวหอม จะช่วยทำให้เจริญอาหารมากขึ้น หัวหอมเงี้ยเราไปใส่ในไข่เจียวเนี่ย รสชาติกลิ่นก็จะหอมมากขึ้น ทำให้เราอยากรับประทานอาหารมากขึ้นนะคะ ทั้งหัวหอม กระเทียมเนี่ยช่วยดับกลิ่นคาวของอาหารได้ด้วยนะคะ ทำให้อาหารเนี่ยมีกลิ่นหอมน่ารับประทานมากขึ้น หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ กระเทียมเราก็จะสับให้เล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ ใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือแค่คลุก กับเครื่องปรุงนะคะ ก็เสร็จแล้ว จะปรุงแล้วนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็มี3อย่างนะคะ พริกไทยเกลือแล้วก็ ที่ใช้โรยหน้าพิซซ่านะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานกับขนมปังโฮลวีตนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มื้อเช้าค่ะ ขอไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ ชิมสลัดไข่ต้มนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ความเป็นสมุนไพรนะคะ มีกลิ่นกระเทียมนิดๆ กลิ่นหอม แล้วก็ แตงกวาก็จะมีความกรอบๆนะคะ รสชาติก็เป็นธรรมชาตินะคะ เราไม่ได้ปรุงเยอะนะคะ เป็นแบบคลีนๆนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ ไปละค่ะ ยำสลัดไข่ต้มที่เหลืออยู่นะคะ เราทานไม่หมดนะคะ ซอสก็จะเก็บแช่เข้าตู้เย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ระหว่างมื้อก่อนเที่ยงก็นำออกมาทานได้นะคะ แต่ต้องทานให้หมดภายในวันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยแล้วจะทำให้บูดได้ อันนี้ไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ไม่ต้องเก็บแล้วนะ ลูกชายทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่แช่ตู้เย็นไว้ ทานกับขนมปังธัญพืช 19 ชนิด อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ มีประโยชน์
มีประโยชน์ ทานเลยครับ